คราวนี้ในการที่จะทำให้เด็กๆนั้นเข้าใจหมายถึงว่าวิทยากรต่างๆนะครับหรือว่าคนที่จะเข้าไปช่วยให้ความรู้ในเรื่องนี้ไปปลูกจิตสำนึกเขาไปกระตุ้นความระมัดระวังในเรื่องนี้แล้วก็ความสนใจให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยครับทางศูนย์เนี่ยมีการทำงานไงครับ
ก็เราเรามีเครือข่ายของของทางวิทยากรนะฮะก็เป็นวิทยากรที่ทำงานเป็นพื้นฐานก็มีทั้งสายวิศวะมีทั้งสายทางด้าน
ครับ
พฤติกรรมศาสตร์อะไรต่างๆแล้วก็คนที่ทำงานกับกับเรื่องเด็กเยาวชน
ครับ
ให้ให้มา ช่วยออกแบบนะฮะหนึ่งก็คือออกแบบมีการทำคู่มือทำแนวทางนะฮะ แล้วอันที่สองก็คือพอเป็นเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยเราเราไม่ให้เด็กทำเองเราจะให้เด็กหรือโรงเรียนเนี่ยเชื่อมเชื่อมโยงกับโครงข่ายในพื้นที่ก็คือตัวศูนย์ถนนอำเภอหรือศูนย์ถนนในจังหวัดเขาคือไม่งั้นเดี๋ยวโครงการพวกนี้มันจะไม่ยั่งยืนคือคือชื่อชื่อมันก็ถูกระบุไว้ฮะว่าต้องทำอย่างยั่งยืนคราวนี้ไอ้ความยั่งยืนเนี่ยแปลว่ามันต้องมีโครงสร้างอะไรอยู่ในพื้นที่
ครับ ปิดท้ายด้วยคำว่ายั่งยืนครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันมีแค่ชมรมมีป้ายแล้วก็จบไม่ไม่ใช่เราอยากเห็นความเสี่ยงเกิดขึ้นพี่สามารถส่งต่อเรื่องนี้ไปสู่น้อง ชมรมนี้ต่อไปมีคุณครูเป็นที่ปรึกษาชมรมนี้เชื่อมโยงกับศูนย์ถนน ต่อไปความเสี่ยงเรื่องนี้หน้าโรงเรียนเขามีความเสี่ยง
ครับ
รถนักเรียนเขามีความเสี่ยงหรือว่าการขี่มอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆมีความเสี่ยงความเสี่ยงเหล่านี้มันก็ไปอยู่ในศูนย์ถนนของอำเภอถูกจัดการอย่างเป็นระบบ
ครับ
คือคือถ้าเชื่อมโยงอย่างนี้ได้การจัดการมันก็จะตรงตามชื่อก็คือมีการจัดการอย่างนี้ ประเด็นท้ายก็คือว่า เราก็อยากเห็นพอเครือข่ายโตขึ้นเนี่ย หนึ่งในความยั่งยืนของเครือข่ายคืออยากเห็นการเชื่อมโยงเขากับประเทศอื่น
ครับ
อพอพอเริ่มมีเป็น network แล้วทีนี้อาจจะ
คือไม่ใช่แค่ภายในประเทศเท่านั้นครับ
ใช่แล้วน้องๆเขาอาจจะไป connect กันเป็นเป็นเป็นสังคมบนโซเชียลก็ได้มีแล้วเราอาจจะเริ่มเห็น network นี้อยู่บนโลกโซเชียลก็ได้ครับ
ครับมีการคาดการณ์ไว้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าอย่างโครงการนี้นะครับประสบความสำเร็จขึ้นมาเนี่ยจะช่วยลดเรื่องของอุบัติเหตุช่วยทำให้พฤติกรรมนะครับของกลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นเนี่ยยังไงครับ
อันนี้หวังหวังผลแน่นอนแต่แต่แต่เป็นผลระยะยาวคือคือเป็นผลปลายทางนู่นที่ที่จะลดการเจ็บการตายหรือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแต่ผลเฉพาะหน้าคือสิ่งที่เราอยากเห็นเช่นการก่อเกิดชมรมเริ่มมีเครือข่ายเริ่มมีเรื่องนี้ถูกพูดถึงถูกพูดถึงในโรงเรียนมากขึ้นเริ่มมีการเชื่อมโยง
ครับ ครับ คือให้เราเห็นว่าเป็นมีเกิดกระบวนการในการที่จะมาสร้างเครือข่ายแบบนี้เพิ่มมากยิ่งขึ้น
มากขึ้น อ่า อันนี้เป็นระยะสั้น
ครับ
ที่ที่อยากเกิดขึ้นส่วนระยะกลางก็เริ่มเห็นพฤติกรรมคนที่เข้าร่วมเนี่ยก็เริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมเด็กที่เข้าร่วมเด็กในชมรมใส่หมวกกันน็อกมากขึ้นเงี้ยแล้วก็ระยะยาวก็เริ่มเห็นพอพฤติกรรมดีขึ้นก็การเจ็บการตายลดลงอันนั้นก็จะเป็นอีกอีก
ครับ
step หนึ่ง